สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวพาท่าน มาดูน้ำที่ ชุมชนบ้านเหนือ สถานการณ์น้ำนะครับ ชุมชนบ้านเหนือนี่ศาลเจ้าพ่อดาบทอง แม่ละอองสำลี ที่ถนนสายชุมชนบ้านเหนือ เราจะเรา เช็คระดับน้ำ ปีนี้กันว่า น้ำจะมากจะน้อย ตอนนี้ก็ คอนลิงนะครับคอนลิง ที่เห็นอยู่เนี่ยลิงเนี่ยนะ คอนตะลิงอ่ะ เนี่ยบ้านเหนือ บ้านหลังนี้จะเป็น บ้านโบราณ ยังเหลือเป็นบางส่วน เหลือเป็นบางส่วน ครับมีคนหาปลาอยู่เดี๋ยวเราไปดูคนหาปลา ครับ มีชาวบ้านหาปลา มาแถบนี้จะเป็น น้ำไหลลงไปทางวัดสุนทรประดิษฐ์ เวลาตอนนี้ก็ หกโมง สองนาที นะครับน้ำ แสงอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ไม่ได้เพิ่งจะเกี่ยว
เกี่ยวเบ็ดเหรอ ไม่ใช่คายเหรอ ปลาอะไรติดอะ ได้กี่ตัววันนี้ ปลาอะไรอะ ปลาดุก ครับ นายกอบ เกตแก้วครับ คนหาปลาคนบ้านเหนือเนี่ยนะ ศาลเจ้าพ่อดาบทองแม่ละอองสำลีชุมชนบ้านเหนือ อายุประมาณร้อยกว่าปีครับ นี่เรือหาปลา ตอนนี้น้ำกำลังมา ขึ้นเยอะไหมเนี่ยน้ำอ่ะ ขึ้นเยอะไหม
ไม่ค่อยขึ้นแล้ว
วันนี้ขึ้นน้อยเหรอ ทุกวันมันขึ้นยังไงอะ
มันขึ้นไม่ค่อยขึ้นแล้วฝนไม่ตกมันก็ไม่ขึ้น
อ๋อ น้ำทางสุโขทัยมีไหม
มันก็มีแต่ มันยังไม่มามั้ง
ยังมาไม่ถึง นี่มันก็ครึ่งตลิ่งแล้วเนี่ยเนาะครึ่งหรือค่อน
ค่อนแล้วนะ
ค่อน ยังไม่ได้ข่าวสุโขทัยว่าจังหวัดแพร่ลงมายังไม่ยังไม่มีข่าวใช่ไหม ครับ ขึ้นไหมเนี่ยวันเนี้ย
น้ำขึ้น
ขึ้นเป็นศอก
ฮะ
น้ำขึ้นเยอะ
ขึ้นเป็นศอกเลยเหรอ
วันละศอกวันละศอก
ขึ้นเยอะน้ำ
โอ้โห
ตั้งแต่วันที่สิบสิบเอ็ด
น้ำกำลังขึ้นเนี่ย
น้ำ
น้ำ
น้ำเหนือยังไม่มาเหรอ
เหนือทะลักมา แถวแถวสุโขทัยอะไรเนี่ยแต่แต่น้ำเหนือยังไม่ถึงแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง
แต่น่านนะโอ้โหน่านอ่วมอรไทยเลยข่าวออกโอ้โห
อ๋อ
นี่น้ำ
จังหวัดน่านน่ะเหรออันนี้อันนี้นะน้ำโขทัยบ้านเราใกล้ๆเนี่ยนะ เรือประมงหาปลา แม่น้ำยม หลังวัดสุนทรประดิษฐ์ โบสถ์เก่าวัดสุนทรประดิษฐ์ครับ โบสถ์เก่า ท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดเก่าครับ นี่เหรอลุงหรอ
ครับ
ตอนนี้ไปทำอะไร
ไปบ้านเสียบ้านคุณน็อตครับ
ดูสวนเหรอ
คุณน็อตอาจารย์น่ะ
อันนี้ไงไปทำสวนให้เขาหรือว่าไง
ไปทำที่บ้าน
อ๋อดูดูแลที่บ้าน
ครับ
อ๋อเช่าเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
เช่าครับบ้านจะชู
อาชูไหนอ่ะ
จะชูไฟฟ้าฮะ
อ๋อเขามาซื้อไว้
ผมซื้อไปบ้านบ้านจะชู
บ้านเดิมเป็นบ้านใครตรงนี้แถวนี้
บ้านเดิมนี้ของเจ้ย
อ๋อเนี่ยนี่บ้านลุงเจ้ยเก่าอะเนี่ย
ครับ
ซอยที่ไปลงก๋วยเตี๋ยวนะซอยเนี้ยนะ อ๋อ อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้า อยู่บารกรรมมา หกสิบกว่าปีแล้ว
ตั้งแต่ไฟไหม้นู่นนะ
แต่ไฟไหม้ก่อนไฟไหม้
แบกทัวร์แบกเข้า
อ๋อเมื่อก่อนแบกถั่วข้าวโพดอาชีพหลัก ลุงลุงหลอเขางาม ตลาดเก่านี่มันจะเรียกอะไรตลาดเก่า
ตลาดเก่าฮะ
ตลาดเก่ามารกรรม
บางกำ
เฮ้เหรอ หลังนี่เป็น บ้าน บ้านใคร
ปุ๋ยแบกขายปุ๋ยตรงไปรษณีย์อ่ะ ของโกเฮียงอ่ะ
อ๋อ เจ๊เฮียงอะเหรอ อันนี้จะเป็นบ้านที่แม่ของอดีตรองนายกว่ายุคสมัยเกียงศักดิ์ เกียงศักดิ์ชมนันท์ที่เป็นนายกตอนนั้นอ่ะ
ไม่มี ไม่มีเห็นนะ
ไม่ไม่รู้เหรอ ตอนนั้นตอนนั้นเขาเรียกอะไรนะป้าอะไรนะ
อ๋อ ป้าอะไรที่ตายแล้ว
พระคุณเจ้าบิณฑบาตวัดอันนี้มาจากวัดหลวงพ่อถาวร จะ ผมศรีศักดิ์เมื่อกี้สักครู่ก็วัดสุนทร ตอนนี้ทำงานที่ไหนเนี่ย
ขยะอะไร
เก็บขยะ
ไปไหนมาเนี่ย
ก็ถ่ายมาดูน้ำมาดูน้ำ อันนี้เป็นอะไรซอยซอยวิกหนังเก่า
มึงจะไปดำนาอะไร
ซอยซอยวิกหนังเก่าเหรอ วิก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 อะไร
วิกเก่า
จะจันประเสริฐ
วิกหนัง
วิกหนังจันประเสริฐ
ไม่รู้ว่ามาไม่ทันมาทันแต่ลงแล้วอ่ะ
อ๋อเลิกมาแต่เรือแต่ลงแต่ไม่ได้ฉายแล้ว
ครับ พวงพวงประเสริฐ
ฮะ
วิกพวงประเสริฐ
วิกพวงประเสริฐเอาเนี่ยคนคนคนเกิดมารกรรมแต่แรก
เปิดแม็กดิ
ฮะ
แต่หน้ากูก็นึกชื่อไม่ออก
อันนี้เป็นชุม
ไปไหนมาหากินมากลับละ
ฮะ
กลับมาบ้านอยู่บ้านละได้ มาทางเรียนบกกูก็ลืมเลยว่า
เดี๋ยวมองจำไม่ได้แล้วละ
จำแก่แล้วอ่ะจำอะไรก็ได้แล้ว
อันนี้ชุมชนตลาดเก่า
ถูกต้อง
เอ้า มาดูน้ำมาดูบ้านช่องเขา
อันนี้ชุมชนศรีสุนทร
ไอ้อัน ซื้อต่อเป้าไหน ฮะ
ที่ต่อไอ้ยัน ไอ้ยันลูกผู้หยดอะ
อ๋อเราลูกคุยหยด
อ่าซื้อกันสองอัน
สวัสดีเท่าแก
ได้ยินแล้วหูไม่ดี
อ้าว
หูตึงตะละ
ผมบอกไง
ไปไหน
ไปไหน
มาคุยกับเท่าแก่ อยู่ตลาดเก่ามากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เกิดละ
เจ็ดสิบปี
ตั้งแต่เกิดเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าปี
เจ็ดสิบสองปี
เออ
เจ็ด
โอ้ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบพอดีเหรอ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามก็เรียกเจ็ดสิบกว่าปีไง
ห้าแล้ว
ใช่ไหม ตอนนี้ยังขายอะไร
ไม่ขายแล้วลูกชายขายแมลงที่พิโลก
อ๋อลูกชายขายแมลง
เอ่ออาศัยลูกกินแล้วตอนนี้
เฮียเฮียตู้
ตู้
ลูกเฮีย
ลูกตะหมง
ลูกตะหมองไอ้ตือหวน
อ่า
เจ้าเก่าตลาดเก่าวรกรรม
อ่าใช่
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสามนั้นเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยแค่เนี้ย
อันนี้โบสถ์เก่า วัดสุนทรประดิษฐ์ พอฝนตกน้ำจะท่วมฮะ ท่วมบริเวณรอบ โบสถ์เลยครับ ส่วนที่เห็นอยู่นู้นสีแจ่มๆเหลืองๆนั้นคือโบสถ์สร้างใหม่ ชุมชนตลาดเก่า
เนี่ยสองชั่วโมง
อ๋อ
วิ่งบ้างเหนื่อยก็เดินบ้างวิ่งบ้างเดินบ้าง วันละสอง โตไปแล้วเดี๋ยวเขามาเอามันยังนั่นหมด ผลวัวผล
อ๋ออายุแปดสิบเอ็ด เป็นนักวิ่งล่าถ้วยล่าแชมป์ ครับ นี่เป็นชาวบ้านที่อยู่ฝั่งแม่น้ำ คนละฝั่งกับวัดนะ ฝั่งแม่น้ำยม ฝั่งเกาะกลางคนละฝั่งกับวัด นี่คือแม่น้ำยมกำลังขึ้นนะกำลังไหล มีอยู่หลายหลังครับ นี่เป็นบันไดท่าน้ำ หลังวัด ห้าหกขั้นบันไดที่น้ำจะ ท่วมมา
จากเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย
ผลนะนะ
อืม มันก็ลงมาจาก ทางเขาซอกเขาเหมือนกับเพชรบูรณ์มาบ้านเราวังทองนี่
อ๋อ
เหมือนกันนะที่เราไปเล่นน้ำแก่งกึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืมเหมือนกับมาจากบนเขาเหมือนกัน เราก็มาจากเพชรบูรณ์มาโผล่เนี่ยวังทอง
คาดกล้าคาดว่าจะท่วมไหมวันเนี้ยปีเนี้ย
ไม่ท่วมหรอก
ฮะ ไงก็ไม่ท่วมเหรออยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ใช่ ไม่มีการท่วม
วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านสำรวจน้ำ แม่น้ำยมหลังวัดสุนทรประดิษฐ์และพาท่าน เที่ยวชมตลาดเก่าที่พอหลงเหลืออยู่ เป็น อดีตที่เคยรุ่งเรืองค้าขายกัน อย่าง มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น และปัจจุบันนี้ก็เป็นตลาดเก่าแก่ ก็พาท่านเที่ยวชมดูระดับน้ำแม่น้ำยม หลังวัดสุนทรประดิษฐ์ และชมตลาดเก่าที่เคยรุ่งเรือง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาด คลิป ใหม่ๆวันนี้สวัสดีครับ